ขาวไปหมดเลยค่ะทุกคน มื้อนี้ลบสององศาค่ะ แต่หิมะยังไม่ตกค่ะ เสียงนก เย็นดีแท้ๆค่ะทุกคน เย็นคือน้ำแข็งนั่นล่ะ มาชมบรรยากาศตอนแดดออกค่ะ ดอกอันนี้ก็จะรอดบ่นอติดลบสององศา ก็ว่าสิติดลบมื้อนี้มื้อเดียวแหมบ่ได้เก็บเข้าไปในไว้ห้องเก็บของนะคะทุกคน แต่ติดลบมื้อเดียวคือสิรอดอยู่ละมั้ง ก่อนสิกลับเมืองไทยนะอีกยี่สิบกว่ามื้อนะคะทุกคน สวนผักยายเจิ้มก็เป็นอย่างนั้นค่ะ เดี๋ยวก็จะไปตัดมานึ่งกินอยู่ดอกค่ะบ่เป็นไรอยู่ในช่องฟรีซตู้เย็นเลยเนาะค่ะ ตู้เย็นข้างนอกค่ะ อากาศก็เป็นอย่างนี้นะคะ ขาวไปหมดนั่นแหละค่ะ เดี๋ยวเจอสิพาทุกคนไปเก็บเห็ดอยู่ดอกค่ะ เพราะว่ามีแดดมื้อนี้เห็นบ่ค่ะทุกคนท้องฟ้าสวยงามมากเลยค่ะ หนาวเย็นนะคะ เพราะว่าติดลบค่ะ พาทุกคนเข้าป่าหาเห็ดค่ะ เห็ดมันปูดำอยู่หม้องพุ่นล่ะ ตอนนี้ก็บ่หนาวแล้ว ตอนเช้าก็แข็งเบิดค่ะ ตอนนี้แดดออกมา ก็ได้พาทุกคนมาเก็บเห็ดหม้องเก่าหม้องหันที่จ่งไว้นั่นล่ะค่ะ ค่ะไปเก็บนำกัน เข้าป่าหาเห็ด ใส่หมวกขาวเลยมื้อนี้ค่ะทุกคน ทูนเห็นไหมมีแสงแดดยายเจิ้มพาทุกคนมาเก็บเห็ดอีกแล้วค่ะ เก็บเห็ดหม้องนี้ล่ะค่ะ บรรยากาศตอนนี้ก็ ก็บ่ค่อยหนาวแล้วค่ะ ไปค่ะไปเก็บเห็ดยามยายเจิมที่เก็บอันครั้งนี้ก็คือสิเบิดถึงใดบุไปค่ะไปเบิ่งนำกันกะตาน้อยคือเก่าล่ะค่ะ มาค่ะทุกคน เก็บที่เดิมนี่แหละ เพราะว่ามีแต่หม่องนี้หม่องเดิมเนาะ มันไม่มีบ่อนอื่นก็มาเก็บตรงนี้ล่ะนั่นเห็นอยู่ได้ล่ะ มีอยู่ได้ล่ะค่ะทุกคน นี่ถอนเอาเลยค่ะ ถอนเอาค่อยไปเก็บ ขาออกอยู่บ้านบ่เข้าไปตัดขาอยู่บ้าน จะได้มาเก็บหลายรอบพี่หรอกว่าก็คือมีอันน้อยๆใหญ่ๆอยู่ นี่ นี่มองหันไหม เต็มเลยค่ะทุกคน หมุนเข้าไปเก็บก่อนนะ เนี่ยเห็นไหมเนี่ย เฮ้ยเจิมจะตั้งกล้อง เก็บให้ทุกคนเบิ่ง นี่ค่ะทุกคน ยังมีอันนี้น้อยอยู่ที่ได้มาเก็บอีกอยู่รอบอยู่ดอก ค่ะทุกคน เก็บไปแค่อันนั้นนะ เก็บไปแค่หมกนั่นละเฮ็ดเจอมักเอาไปหดหมก เก็บเห็ด ป่าข้างทางนี่ล่ะค่ะ เพราะว่ามันอยู่หม่องกลางทางเนาะค่ะ โอ้ยเนาะ อยากมาเก็บค่ะทุกคน ขาก็บ่แข็งแห้งดอกย่างบ่ค่อยได้ หนาวหนาวยังสิแข็งไปเบิดขาขายายเจิม อืม นี่ค่ะ ไปนี่มาทางนี้ก็มีอยู่ อืม ให้มาเก็บให้ทุกคนดูนั่นล่ะค่ะ รีบเก็บเห็ด มีอะไรทำเนาะยายเจิมก็ อยากมาเก็บเห็ดนั่นล่ะ นี่เห็นบ่ ว่าเราตัวขามาได้ ข้ามมายังไงเนี่ยเห็นไหม โอ้ย เห็นไหมคะเย็นแล้ว โอ้อันนั้นดอกบานแล้วไม่เอานะคะ โอ้ย เอาทุกคน คลิปนี้ก็จะเก็บแต่เห็ดนี่นะบ่เฮ็ดอีหยังดอก เก็บแต่เห็ดก็มาเก็บเห็ดก็จะเก็บอีหยังก็เก็บเห็ดแล้วเนาะ เจ็บผมผมมีแห้งหัวแล้วเด้อค่ะเย็น เย็นไม่มีแรงหัวรอแล้วนะ เสียงใบไม้หล่น โอ้ยอันนี้แก่แล้วไม่เอา แก่แล้วไม่เอามีอีกไหม เอาก็มีอยู่ค่ะ ก็ยังเหลือให้ได้เก็บอีกอยู่นะคะทุกคน เพราะว่ามันหน่อยอยู่นะ ค่อยมาเก็บอีกรอบหนึ่ง นี่เห็นบ่ ซำนี้ก็ได้พอ หมกแล้วแค่นี้แหละ เก็บไปหมก อืมอันนี้บานอันนี้บานดอกใหญ่เลยค่ะ เอาบานก็เก็บ บานใหญ่เลย นี่ค่ะบานก็จะเป็นจังซี่ บานที่ออกหัวแก่ๆค่ะเอ้ยออกหัวน้ำตาลน้ำตาล เห็ดไอ้เพื่อนเอิ้นเห็ดอันมันปูดำเนาะค่ะทุกคน เนี่ย เห็ดดำมันล่ะไปแต่ว่ามันเป็นขาเหลืองๆ ขาเหลืองๆขาสีส้มมาสั่นมาสีเหลืองนี่แหละมวยสีส้มนี่แหละค่ะ เพิ่นก็ว่าสีส้มมันสีส้มของใดมันขาเหลืองนี่ เห็ดมันปู ดำขาเหลืองหัวน้ำตาลเออเอาบอกไหนก็บอกไป เบิดยัง เบิดแล้วล่ะค่ะทุกคน มีแต่อันนี้น้อยจุ่มๆค่ะ อันนี้น้อยจุ่มๆไว้มาเก็บอีกรอบหลังเนาะค่ะเนาะ มาเก็บอีกรอบหลังก่อนสิกลับเมืองไทยค่ะได้อยู่ดอกมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวมาเก็บอีกหนึ่งรอบนะคะ วันนี้ก็ได้ เท่านี้ค่ะเก็บเอาเท่านี้พอ อันนี้น้อยอันนี้ค่อยมาเก็บอีกรอบก่อนกลับเมืองไทยค่ะ เห็ด เก็บเห็ดหมองหันแล้วค่ะทุกคนก็ว่าสิล่าคลิป อยู่ในป่านี่ล่ะ ยางเขามาหมองนี้ เขามาเห็นอีกแล้วค่ะทุกคนก็ต้องเก็บเอาก่อนแล้วเนาะค่ะ หืมเบิ่งดูทุกคนมันดอกใหญ่แท้ ฮะหมองนี้แม่บ่เคยเกิดก็เกิดเนาะเอาก็ดีแท้ค่ะ ดอกบักอย่างใหญ่เลยค่ะเนี่ยเอาเก็บค่ะ อื้อหือใหญ่จริงๆค่ะ บานลงได้ล่ะเลยใหญ่ อื้อหือตรงนี้มีค่ะปีนี้ ดีจังเลย ดีจังเลยเจิมได้เก็บเห็ดตรงนี้มีออกปีนี้ค่ะทุกคน นี่เห็นบอดอกใหญ่ๆเลยค่ะ หักเอาเลย ได้อีกแล้วค่ะทุกคน ดอกใหญ่อีหลี นี่ มีอีกบ่ยังไปหาอีกดูค่ะ มีอีกไหมคะ มีละมั้งเบิดแล้วอะ สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนยายเจิมชนบทสวีเดน มื้อนี้กสิลาคลิปอยู่หม่อง แสงตะวันสวยงามหม่องป่าเห็ดนี่แหละค่ะเห็นไหม นี่ค่ะเห็ด ก็เก็บเห็ดได้แล้วนะคะเดี๋ยวจะมาเก็บอีกรอบค่ะอีกรอบหนึ่งก็คือสิกลับเมืองไทยพุ่นล่ะค่ะเห็ด นี่ก็จะเอาไปหมกค่ะ เอาไปหมกใส่ปลาบ่นี่ จะเอาไปหมกใส่ปลาแซลมอนกินทันได้ค่ะ นั่นล่ะ นี่เจอพาทุกคนมาหาเห็ด มือแข็งไปเลยค่ะทุกคน เย็นค่ะ ตอนนี้อุณหภูมิเท่าไหร่ตอนนี้อุณหภูมิประมาณไหน ห้าองศาค่ะ ตอนนี้ไม่ลบนะคะห้าองศานี่ก็คือมันเย็นจ้อยๆล่ะค่ะ วันนี้ก็ได้พาทุกคนมาเก็บเห็ดชมบรรยากาศธรรมชาติตอนเช้าแล้วบรรยากาศแข็งไปหมด สนามหญ้าขาวไปหมดนะนะคะ แต่พาทุกคนมาเก็บเห็ดตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายบ่ายสามโมงค่ะบ่ายสามโมงตะวันก็สิตกดินแล้วค่ะทุกคนบ่ายสี่โมงก็มืดแล้วนะคะ อันล่ะ เอายายเจิมกลับบ้านกันเด้อค่ะขอบคุณทุกคนที่เขามารับชม แล้วก็เป็นกำลังใจให้เจิมนะคะพาทุกคนมาเก็บเห็ดขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ Thank you for watching. See you next video. Bye bye. Hedo hedo. Plocka svamp. Picking mushroom in Sweden. Nature natur sunshine today. Have a nice day everyone. See you next video. Bye bye. Hedo hedo. En gång till again.